A I เก่งขึ้นทุกวัน จริงไหม ผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดแบบนั้น แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งท้อ ถ้าคุณเป็นนักเขียน นักการตลาด หรือคนทำคอนเทนต์ เพราะมีบางอย่างที่ A I ยังไงก็เลียนแบบคุณไม่ได้ และมันคือหัวใจของการเขียนที่ทรงพลัง ฟังนะ ผมไม่ได้พูดถึงไวยากรณ์ หรือโครงสร้างประโยคเป๊ะๆพวกนั้น A I ทำได้ดีกว่าเราเยอะ แต่ผมกำลังพูดถึงความเข้าใจ ความเข้าใจในความรู้สึกของคนอ่าน ความกลัว ความหวัง ความฝัน ความเจ็บปวด A I สร้างเรื่องราวที่ดูเหมือนจริงได้ แต่สร้างเรื่องราวที่รู้สึกจริงไม่ได้ เพราะอะไร เพราะ A I ไม่เคยอกหัก ไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยต้องต่อสู้เพื่อความฝัน A I ไม่มีประสบการณ์ชีวิตที่จะกลั่นกรองออกมาเป็นตัวหนังสือที่จับใจ นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า empathy writing การเขียนที่ไม่ได้ใช้แค่สมอง แต่ใช้หัวใจสัมผัสความรู้สึกของคนอ่าน การเขียนที่ไม่ใช่บอกว่าอะไร แต่บอกว่าทำไมคนถึงต้องสนใจ ลองนึกภาพตามนะ A I อาจจะเขียนบทความที่บอกว่า ห้า วิธีออมเงินให้รวยได้ แต่คุณ คุณสามารถเขียนเรื่องราวของคนที่เคยล้มละลาย แล้วลุกขึ้นสู้จนสร้างตัวได้ คุณสามารถเขียนเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เห็นไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ A I ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่ากลัว A I อย่ามองว่ามันเป็นคู่แข่ง จงมองว่ามันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเขียนได้ดีขึ้น เร็วขึ้น แต่จงจำไว้เสมอว่า หัวใจของการเขียนที่แท้จริงอยู่ในตัวคุณ ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้เต็มที่เรียนรู้ให้เยอะ สัมผัสความรู้สึกของตัวเองและคนรอบข้าง เพราะทุกประสบการณ์ ทุกความรู้สึก คือวัตถุดิบที่จะทำให้คุณเป็นนักเขียนที่ A I เลียนแบบไม่ได้ สรุป A I เก่ง แต่คุณเจ๋งกว่า เพราะคุณมีความเป็นมนุษย์ ถ้าคุณชอบแนวคิดนี้และอยากพัฒนาทักษะการเขียนให้แข็งแกร่งกว่า A I ฝากกดติดตามช่องผมไว้นะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคแล้วแรงบันดาลใจในการเขียนที่เปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันคลิปหน้า